สวัสดีค่ะ น้องเบลลูกทุ่งไอดอลค่ะ แอล ศูนย์ สอง ค่ะ สำหรับเพลงรอบเดี่ยวนะคะ ก็หนูได้เพลงหงฟ้าค่ะ ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าหนูเนี่ยก็จะแสดงเป็นแบบผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีค่ะ เพราะว่าเรา เป็นรักที่เสียสละค่ะ เป็นโชว์ที่พิเศษมากๆอีกโชว์หนึ่งนะคะ หนูตั้งใจทำมามากๆเลยค่ะ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้หนูนะคะ แอล ศูนย์ สอง ค่ะ